ก็ไม่เอ่ยถึงอะไรนะ พี่หัวดำเลยนะ เอ่ยแต่พี่นอของหนู พี่นอของหนูก็เงียบกริบแล้วนะ นึกว่าสิได้อะไรราคากับป้ายไปลง เขาหักสารพัด หนึ่งนี่ล่ะพี่ น้ำมันขาดมันหายเขาก็ต้องหักอยู่แล้วนะ บ่ซั้นเขาบ่รวยหรอก รวยหรอก โรงงานเขาเป็นผู้ตั้งราคาให้เฮาเนาะ แม่นบ่ เอาซื้อบัดนี้ไปสู้ เอาซื้อสู้กันได้ ซื้อดันกันได้บัดนี้ แม่นบ่ นะครับ แม่นบ่ กำไรมันเท่าใดบัดนี้ ความเสี่ยงมันสูงบัดนี้ เอาบาทหนึ่ง 2 บาทบัดนี้ เอา น้ำมันเหี่ยเด้ เอาไปจักโลแล้วบัดนี้ เอาละแม่ มันเป็นจั่งซั้นเด้อ <laughs> โอ้ย นะครับ ว่าหยังก็ยอมแล้วล่ะนะ มันเป็นแบบนั้นนะครับ มันเป็นแบบนั้นนะครับ พี่น้อง FC ตอนนี้ก็เป็นยังไงล่ะพี่นอ พี่นอก็ โอ้ย ทำรั้วทำอะไรให้ดูได้บาดนี้ นะครับนะ บอกว่าอะไรจะหวังเงินกับบักไหล 60,000 ทีนี้ <laughs> หวังเงินกับบักไหล 60,000 ในนิทานเรื่องนี้ นะ ไหล มึงมาจ่ายกูมาเลยนะ ยังไงมึงก็ไม่รอดหรอกนะ หนูมั่นใจค่ะ หนูได้เงินกับมันแน่นอนค่ะ 60,000 ค่ะ นะ เป็นแบบนั้น <laughs> ผลสุดท้าย <laughs> มันเป็นอย่างที่ผมคิดเป๊ะเลยนะ คิดยังไง คิดว่าใครขอไกล่เกลี่ยกันแน่ ใครเป็นขอเงินกันแน่ทีนี้ นะครับ แต่บักไหลมันไม่ได้อันนั้นไหน ทีนี้ในนิทานเรื่องนี้มันเป็นอย่างที่ผม ผลนี้ผมก็มโนเอง นะ ยาเล่สวัสดีครับ นะ <laughs> แต่บักไหลมันไม่ได้ยอมได้บาดนี้ บ่ได้ยอมได้ เพิ่นไปขอไกล่เกลี่ยบาดนี้ บ่จะได้เงิน จ่ายเงินมาเลยนะ เดี๋ยวขอไกล่เกลี่ยนะ จ่ายเงินมาเลย เดี๋ยวจะถอนความ นะ เดี๋ยวจะถอนให้ เดี๋ยวจะถอนคดีให้ มึงจ่ายกูมาเลย เอา แบบนี้ก็เป็น <laughs> โอ้ย ตายแล้วครับพี่น้อง FC สรุปแล้ว เอา ต้มมาแล้วบัดนี้ ต้มจนเปื่อยหมดแล้ว ต้ม FC จนเปื่อยหมดแล้ว <laughs> ถูกหลอกถูกต้มแล้ว FC ก็ได้ โอ้ย ตายแล้วครับ มันเป็นอย่างที่คำพูดไหมล่ะ ไหนบอกว่าจะเอามันให้ถึงที่สุด <laughs> เห็นไหมนะครับ แต่ผลสุดท้ายก็อะไรครับ เห็นแก่เงิน ปากบอกว่าอะไรครับ อยากอะไร อยากรักษาสิทธิ์ของตัวเอง อยากสั่งสอนมัน ต้องเอากฎหมายสั่งสอนมัน แต่ผลสุดท้ายคืออะไรครับ สั่งสอนจะได้เงินไง เห็นไหมครับ มันเป็นแบบนั้น เห็นไหมครับ ญาติพี่น้องของตัวเองก็ยังไม่เว้นเลยครับ เรื่องต้องเงินมาเป็นเรื่องหลักเรื่องใหญ่เลย เอ้า ว่าถึงเขาหลอกแต่เต็มใจให้หลอกว่า โอ้ ก็เป็นควายเท่านั้นตั๋วนะครับ ก็เป็นควายเท่านั้นตั๋วนะครับ มันต้มยังมันต้มอยู่ เป็นจั่งใดบัดนี้ สรุปแล้ว ยอมความ ยอมความจะได้เงินกับมัน สรุปแล้วมึงเป็นคนยอมความ <laughs> โอ้ย ตายแล้วชีวิต เออ มันเป็นอย่างที่กูคิดปั๊บเลยนี่ เห็นไหมนี่ แล้วอะไรทีนี้ รออะไรทีนี้ ในนิทานนี้ รอผลอุทธรณ์ออกจริงหรือเปล่า ใช่หรือไม่ เอา ทำไมไม่เล่าให้ FC ฟังหน่อยสิ
นี่นะคะ เรื่องมันยังไม่จบค่ะ ยังไม่จบค่ะ
นี่ละ รออุทธรณ์บัดนี้ มันเป็นจั่งซั้นเด้อค่ะเด้อ <laughs> เออ มันเป็นจั่งใดค่ะ หืม บ่ โอ้ รอจนถึงธันวา โอ้ ตายแล้วทีนี้ <laughs> จะได้เงินกับบักไหลนี่นะ โอ้ย ตายแล้ว ทำทุกวิถีทาง โอ้ย ยอมความ จะถอนอะไร จะถอนฟ้องบ่บัดนี้ เออ ตายแล้วครับทีนี้ ตายเลย เออ รวมหัวกับทนวยอีก โอ้ย ตายแล้ว ทนวยก็ไม่อยากมา อยากกินแบบง่ายๆ ว่างั้นเถอะ โอ้ย ตายแล้วครับพี่น้อง FC มันขนาดนั้นเลยหรือ นะ มันเป็นยังไง อ้าว เล่าให้ FC ตัวเองฟังหน่อยสิ FC นะโง่ตัวเองนั่นน่ะ หืม ไหนบอกว่าลงขันลงโอ่งไง จะเอาให้ถึงที่สุดไง เอามันติดคุกไง FC กับเบยพากันโอนแล้วค่ะ บัดนี้ค่ะ โอ้ย แต่แม่นคักเนาะ
นี่นะคะ การที่เราให้อภัยคนค่ะ การให้โอกาสคนค่ะ ให้เขาปรับตัวใหม่ค่ะ มันเป็นเรื่องที่ดีมากๆ ค่ะ นะ เออ นี่นะคะ ต้องขอบคุณ FC ทุกคนนะคะ ที่เคารพในการตัดสินใจของหนูในครั้งนี้ค่ะ นะ นะ เป็นแบบนี้ค่ะ นะ เราต้องให้อภัยให้คนค่ะ นะ
แต่ว่าเป็นแม่พระเป็นผู้ดีแท้เด้อบาดนี้ <laughs> แต่ว่าเงินกินคือเก่าครับผม <laughs> นะ ให้อภัยก็สิไปเอาเงินเขาตั๊วนะครับเนาะ เอาเงินมาเฮ็ดหยัง บัดเงินบ่ลดจักบาทบัดนี้ครับ เขาว่าจั่งใดจะไปพาดพิงกัน อย่าไปด่ากันคือเก่า <laughs> นะครับนะ มันบ่เซาดอก นะครับ มีความดี ความชอบไปอีก ว้าย ก็มีความดีความชอบแล้ว เป็นแม่พระแล้วบัดนี้ เป็นแม่นางเอกแล้ว ว้าย ครับพี่น้องเอ้ย นะ
โอ้ย จิตใจน้องหยวกนี่ดีจังเลยเนาะ เพิ่นว่า โอ้ จิตใจนี่สวยงาม
เพิ่นว่า เออ นะ
ถึงจะแรกจะดำก็ โอ้ จิตใจดีมาก เพิ่นว่า อภัยให้
คน บัด FC เพิ่น <laughs> โอ้ย ตาย ตาย ตายนะครับ พี่น้อง FC <laughs> เออ นะ อภัยคน เพิ่นว่า โซตีน นะ แม่ไหลจะเอาเงินกับบักไหล พี่กิมมี่เพิ่นจะเอาเงินกับบักไหล <laughs> มา มา มาครับ รอบดึกรอบดื่นก็มาคือเก่าล่ะครับนะ บ่เกิน 5 ทุ่มดอกครับ ขึ้นอีกคือเก่า นี่ กินข้าวกินน้ำก็ห้ำอีกแล้วนี่ เอาจักสามรอบนี่ <laughs> เออ มันเป็นแบบนั้นนะครับ นะ เดี๋ยวอีกไม่นานนี้ก็จะมีการลงพื้นที่แล้วนี่ เขาเคลื่อนไหวเคลื่อนตัวเคลื่อนพลแล้วนะครับนะ ตอนนี้ผู้นงผู้นำก็มีการประกงประกาศแล้วนะครับ ได้รับซองคงซองขาวเรียบร้อยแล้ว อีหยวกถึงกับหน่อสั่นแล้วครับ ตอนนี้ครับพี่น้อง <laughs> เออ นะ ไม่ต้องสั่นหรอกนะ ไม่ต้องสั่นหรอก ได้ทุกคนนะ เอ้ย เขาก็จะลงมาแล้ว พรุ่งนี้ก็ไปกินกาแฟแล้วครับ ไปจิบกาแฟแล้ว เออ นะ คนรักป่าก็นัดแล้วพรุ่งนี้นั่นนะ เพิ่นก็จะมานอนที่สกลทีนี้นะ ไปกินกาแฟร้านเดิมนะ เพิ่นว่า <laughs> ร้านเดิมนะ คุยกันเบาๆ เพิ่นว่า จิบเบาๆ บัดนี้ โอ้ย ตายแล้วครับพี่น้องเอ้ย คนบางคนก็ดิ้นแล้วทีนี้นะ อย่าหนีนะ หนีไม่ได้นะ นะ อย่าหนีนะ นะครับนะ โอ้ สงสัยพี่หัวลูกนิมิตไม่มาเนาะ โอ้ ต้องจ้างนะ ถึงจะมานะ เออ ค่าชั่วโมงบินสูงนะ ถ้าไม่จ้างเขาไม่มานะ <laughs> ตายแล้วชีวิต อ้าว ก็ตื่นเต้นแล้วครับ มันจะวันที่อะไรครับ ว่าเขาก็จะมาขอไง ต้องมาขอก่อนนะครับ พี่น้องเอฟซี ต้องมาขอก่อน พี่ธนวยจะมาหรือเปล่าทีนี้ พี่ธนวยของหนู <laughs> บันเทิงนะครับนะ คนรักป่าก็พูดแล้วว่าจะมานู่น มาวันจันทร์ ผมว่าไม่รู้วันจันทร์ไหนนะ เออ นะ จะชวนช่างตั้มไปจิบกาแฟ เพิ่นว่า โอ้ย ด้วยความยินดีครับ ว่าอันนี้ก็ได้ <laughs> เออ ทำให้คนบางคนเสียวสันหลังทีนี้นะ นะครับ ทำให้คนบางคนเสียวสันหลัง ทำให้คนบางคนหน่อสั่น อย่าหนีนะ อย่าหนีนะ นะครับ นะครับ โอ้ จิบคาปูชิโน่บ่ ช่างตั้มบ่ หรือจะกินชาเขียวก็ได้นะครับเนาะ อเมซอนที่เดิม <laughs> นี่ไงครับ เฮ้ย อ่องแอจนจะช่วยแล้ว บาดนี้ โอ้ย ตายเลยนะ เอา ก็มีสูทอยู่บ่ ใส่สูทไปบ่ มื้ออื่นนี่เนาะ <laughs> ผูกเนคไทเข้าไปอีกนะ มึงเอ้ย บาดนี้ครับ <laughs> ใส่แว่นตาดำเข้าไปอีก บาดนี้ โอ้ย ตายเลยนะครับ <laughs> ขาตัวส่งบ่มีเกิบบัดนี้ โอ้ย ตายแล้วครับพี่น้องเอ้ย ใส่ส่งยีนจะคืออยู่บ่วะ เกิบก็บ่ได้ ส่งก็ยังบ่ได้อยู่ <laughs> ใส่สูทผูกไทเข้าไปนะมึงเอ้ย นะครับ บันเทิงแล้วทีนี้ <laughs> ใส่แว่นตาดำเข้าไปเนี่ย โอ้ย มาซาดเท่านั้นบัดนี้